สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่าน ครับผม ก็วันนี้ผมก็มีภารกิจอีกหนึ่งวัน อ่า ไปขุด รูปูดำที่ หาด ป่าปีปี มาติดตามดูนะครับ
วันนี้ ไปขุดปูดำนะครับ
ไปขุด ขุดรูปูดำ นี่ครับ
ครับเดินทางลำบากมากเลยครับ ไหวไม่ถึงนะครับลำบากมากเลยนะครับไม่เคยอยู่เจาะนะครับ
ไปหารูปูดำ
แต่จะได้รักรู้ไหม
เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว หารูปูดำที่ป่าปีปี ครับตอนนี้กำลังถึงที่ กำลังเดินหาอยู่นะครับ กำลังเดินหารูนู่นไปดู ไปตรงนู้น ไปดูนู่นก่อน ดูเอาเลยไหมแต่ว่า ครับลองเดินหา เดินหารูปู ที่ป่าปีปี
อ๋อ เยอะเลย
ครับ แล้วนะครับลงแล้ว ลงแล้วไม่เจอ เจอเจอหลุมแล้วนะครับ เจอรูแล้ว เจอแล้วลงแล้วครับ ลงแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่รู้เจอไม่เจอ ไม่ลึกอยู่ ยังไง
รู้อย่างลึกมั้ง
โอ้โห เขาข้างบน เลยนะครับลงแล้ว ลงแล้วนะครับไม่รู้ รูเล็กแต่ว่าไม่รู้มีมีปูไหม
อะไร
มีไหมมีไหม อุ้ย นึกว่าปู
ดุกรถดู
นั่น
หรอ
โอ้โห เป็นกองในอยู่ยังไง
ห้องหนึ่ง
โอ้ ขุดรูปูนะครับขุดรูปูนะครับ
ลองจบดูพอ
อันนี้ นี่
หนังมัน กำปูเนาะ
เอาเอานี่ก่อนตัดก่อนเออ วะวะวะสักอีเลยเลย ขุดรูปูนี่ครับขุดรูปูอ่า ดูมีมีมีตัวไหม มาติดตามกันดูนะครับว่ามีตัวไหมโอ้กำลังเอาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห มีแม่เลยก็ร้องเลย เหงื่อเหงื่อเริ่มแตก ยังไง
ทำไมเนาะ
ฮะ
เมื่อยังไม่รู้
เออนั่นน่ะ โอ้ไม่มีนะครับ เอาเล็กเอาเล็กไปคนไปเลยก็แก๊กก็แก๊ก อ๋อ
ไม่
โอ้ ไปเลยไม่ได้ อ๋อ โอ้ไม่มีไม่มี ไม่มีเดี๋ยวไปดูดูใหม่ครับ ไปกันต่อนะครับ เอ่อ ตะกี้ ไม่มีไม่มี ตัว ตัว หาดูใหม่ หาดูปูดำที่ป่าปีปี ครับนี่เจอรูนะครับเจอรู
Mà có gì ơi
ในเล่ก้นนี่
Không nhấy được.
นั่นนี่อ่ะกำนี่ก่อน นี่เลย เจอรูที่สองนะครับ เห็นตะกี้บอกว่า กัดมือแล้วครับหนีบมือแล้ว
Ừ, nó cao ra được.
เอาเอาเล็ก เอาจริงอะเดี๋ยว อ่าโอเค
คุณมาเร็ว
ไม่ขึ้น เดี๋ยวมันไม่เปื่อย
รู้ตันเลย
อ่ะ ไหนบอกไม่มีหลัง
มันอะไรเรื่องเด้อ
ไม่ที่ ไม่ที่ เดี๋ยวที่
รู้ตันเลย
นั่นนี่ ไปไหนแล้ว
มาดูคลิปนี้
จริงไหม
ตัวนี้
ไม่รู้ ปูที่ กุฏิ ไม่รู้จะได้ไม่ได้
นับเลยนะ มัน
อันนี้ เยี่ยมนั่นเลย อืม ไม่ปล่อยน้ำมันก้อนเปื่อย
ฮะ
น้ำก้อนเปื่อยอยู่ตรงนี้ โอเคไม่มีแล้วครับดูนี่
ไม่มี
มีไม่มีแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไม่จับ
ไม่จับนะ
ไม่ไม่ไม่นี่หว่า ตกใจ
กำลังล้วงนะครับกำลังล้วงนะครับ ล้วงนะครับ แต่ขี้มันไม่นั้นครับขี้มันเล็กลานมันเล็กลานมันเล็ก ผมว่าคงจะ ฉลุยนะครับ โอ้โห เจอไหมเจอไหม
ไม่หนอ
ไม่มีอีกแล้วนะครับโอ้โหอยู่อีกแล้วนะครับอยู่อีกแล้ว อืม ลงลงดูนี่ครับ ลงแล้วลงแล้วกัดแล้วกัดกัดกัดมือแล้วครับกัดมือแล้ว กัดมือแล้วกัดมือแล้ว โอ้ โห
อ๋อละพูดคุย
ฮะไหนไหนไหน โอ้ไม่เป็นไรโอ้ โอ้
มันเอาบอกอะไรไม่พูดจริง
นี่ปูหิน กัดมือมันปูหิน นี่ครับ
ไม่กัดมือเราไปเดียว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรปูหินก็ได้นะครับนี่ นี่ครับทางลงทางลงปูนะครับ มันจะเป็นทาง อืม ทางลงปูนะครับ คุยนะครับคุยแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห รูทางนี้วะ นี่
ไม่รู้นะ โอ้นี่
เดี๋ยวมาลองมาลุ้นกันดูนะครับว่ามีไหม ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เห็นบอกว่าเจอแล้วครับเจอแล้ว
โอ้เกินได้
นั่นเนาะอ๋อแกนได้แกนได้ แกนได้นะครับแกนได้นี่ อืม เจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับ
อืมปวดก้ามาเลย
โอ้อ่าโอ้ ปล่อยปล่อยกล้ามแล้วนะครับได้มีมีตัวจริงแล้วนะนี่ นี่นี่ครับ โอเคโอ้โหได้แล้วนะครับฝีมือฝีมือโอ้โหในในในฝีมือฝีมือ โอ้โห ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วนะครับ อืมนี่ครับขุดรูปู โอ้ดีใจเลยนะครับได้ล้วงได้ดีใจเลย เพิ่งล้วงวันแรกด้วยนะครับลุงล้วง
เฮ้ยครั้งแรกชีวิต
โอ้ครั้งแรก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 โอ้โห โอ้นี่รูใหญ่แต่ไม่ไม่มีขี้ฮะนี่นี่ ดิมาดูอันนี้ดีกว่า นี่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  นี่นี่นี่โอ้นี่มีมีมีอันนี้แหละอันนี้แหละรูนี้มีแน่นอน นี่นะครับที่ขี้ปูนี่
ไม่เอาเนาะ
เอออันนี้แหละครับอันนี้แหละ นี่ขี้ ขี้ปูนี่มันจะ
ลงจากนี่
มันเนี่ยลงทางนี้ มันจะไปทางนู้นเออ แควกแควกเลยก่อนเออ อ่าเนี่ยครับคุยเลยครับคุยเลย ผมคุยเลยนะครับ หางเลยนะครับหางเลย
โอ้ล่ะ
อ่าหางเลยหางเลยหางเลย หางเลยครับ ลึกเออ ยังไม่
กวางหูรันลูก
นั่นนะเอาเล็กลวงอีกทีก่อนก็ได้ ลงเลย เจ๊กกนี่เลยขี้โดน เลยตีนยังไม่ว่าแต่ว่า มาลุ้นนะครับมาลุ้นนะครับ เจอรูใหญ่อยู่ใต้ต้นโอ้โหโอ้โห
โอ้โห มันบัดมันบัดมันบัดนี่ไป
ฮะ
มันบัดไป
บัตรไปโอ้บัตรมันมีเลยโอ้ เจอรูนะครับเจอรูแล้วเจอตัวเลยครับ เจอตัวแล้วหางหางขึ้นมาแล้วนะครับหางขึ้นมาแล้วโอ้หางขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โหจริงโอ้โห โอ้ นี่นี่พรานทะเลปลอมคนใหม่ พรานทะเลคนใหม่โอ้โห
ตัวนะครับ
โอ้โห อ่านี่นี่นี่ โอ้โห ผ่านแล้วผ่านแล้ว อืมเดี๋ยวอันนี้มัน โอ้โหมันกัดตุงนะกัดตุงนะเอามาก่อน เห็นไหมบอกแล้วว่าต้องมีตัวต้องมีตัว
นี่วันโนคลิปจะไม่เย็บเลย
อืมนี่นี่นี่โอ้โห
ฮะ
เจอปลาทะเลคนเล็กนะครับนี่
โอเคได้เนาะอันนี้ก็ไม่เหลือเนาะตัวนี้
นี่ครับเออ กำกระทะได้นั่นเลยเดียว อืมไปนี่เลยอ่าลืม
ไม่เบิด
อ่า
เคนได้เนาะ
โอ้นี่ครับนี่ครับ
หัวตัวเอียด ซึ่งว่าตัวเอียดนะครับ
เออ
ก็เอาได้นะครับ
ถึงตัวเล็กก็ล้วงได้นะครับนี่ครับ เจอวันนี้มาลุ้นนะครับว่าได้สักกี่ตัวโอ้โห นี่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 
ครับ
ไปรู้ไหมครับไปรู้ไหม
หลวงปู่
ไปรู้ไปรู้ไหมนะครับไปลุกขึ้นมา เห็นไหม เดี๋ยวโลดก็ตามมาเนี่ยครับเออมาล้วงต่อไป ไปรูนต่อ ไป กลับไปกันโอ้ ล้วงล้วงรูนะครับล้วงรูโอ้โห โอ้โห โอ้โหกล้าม กล้ามโตเลยนะครับนี่ นั่น นี่ครับโอ้โห มาจากปีมานครับ นี่ ในรถ รถรถไว้มา หาเนี่ย รถรถ นี่ นี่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  รถมาน่าเลยอ่ะ อันนึง
ลวงค่ายได้วะได้วะ
โอ้เอาเลย นั่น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 เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ร้านนะครับเนี่ยร้านร้านยังลอยนะครับลอยตีน ดูนะครับ นุ่มมังไปอ่ะโอ้ยเลย โอ้ ลืมเมตรลาเบสอยู่ไหนเลย ฮะ
หมอน
อืมโอ้อยู่นี่นี่รถนี่ รถรูปังนั้นได้ไหมรถเดียวต่างลงนั้น โอ้รูนั้นแล้วนั้นเดี๋ยวปอบ เตะต่างลงนั้น ยังไม่เคยมาลวงที่นะว่า ฮันเนอะ เออเออเดี๋ยวไป ฮันเนอะเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ยังรถตีนมือยังขี้ รถตัวไม่เลย เล็กเล็ก เล็ก เล็กเลย โอ้ย
ไม่ลอยลง
อันนี้มีแต่หอยนะครับ โอ้อันนี้ไม่มีปูเดี๋ยวมันมีรอยตีนนี่ นั่น
โอ้ยตีน
มีรอย ตันนะครับรูนี้มันมีแต่หอยนะครับ มีแต่หอย นี่ครับ จำนี่ครับมีแต่หอยรอยรอยตีนหอยนะครับ รอยตีนหอย
โอ้ย
โอ้โห นี่ครับ หอยไว้ก่อน ไม่เป็นไร หอยก็ได้นะครับ อืม โอ้โหหอยโพงทั้งนั้นเลยแหละ
อืม
อืม นี่
ไปไปอ่อยตายไปเรา
นี่ครับ ได้หอย ขุดรูปูได้ดันได้หอยนะครับ โอ้ ครับ ครับอ๋อไปกันต่อนะครับ
บุนี่เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่ใช่นี่เลย ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ การลุ้น
ได้หรอ
เออ โอเค แกล้งร้องนะครับแกล้งร้องแกล้งทำเสียงดัง โอเคดื่มน้ำต่อนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ นี่น้องครับ ก็เดิน อ๋อ
ทนไม่ได้
นี่นะครับมากับหลานนะครับ
ตายเลย
อ่า ฝีมือฝีมือนี่ครับอยู่ในถังนี้ เดี๋ยว ครับหลานล้วง
นี่
ผมคอยลุ้น
เจ็บมือด้วยวะ
โอ้ มันหนีบเจ็บเลย ร้องดังจากเลย
นี่
ร้องดังจากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ อ่าวันนี้ภารกิจล้วงปูดำเอาไปแกงกะทิ
ที่ที่
อ่าลองมาติดตามกันดูนะครับ ติดตามกันดู อ่าภารกิจ
ทำเด้อ
ภารกิจยังไม่ไม่หมด
สำเร็จรู้เรื่อง
อ่าไปกันต่อ
กันต่อ
ไปอีกนิดนึง
เอามันไป
โอเค นี่ครับใกล้จะเที่ยงแล้วครับก็ เดินหารู นี่ครับ ก็ มาจากฝั่งนู้นแล้วตะกี้ นี่มาอีกฝั่งหนึ่ง แต่ตอนนี้ สิบโมงกว่าๆเลยครับ กำลังจะเดิน ขึ้นเลย จะเดินขึ้น ครับ มานี่มา ไปขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจขึ้น ตามมา
นี่ตัวนี้หรอก
นี่ครับขุดรูปูวันนี้ก็เนี่ย ได้ ก็โอเคแล้วครับนี่ นักล่าอย่างนี้แหละ นี่ใครปูทุกลูก มาหาหอย หอยหอยกัน หอยแครง หอยกระพงหอย
แหวะป่าไป
ฮะ เออไปไปลังตัวกัน เก็บเอารถมา ครับ เรือเรือเอาของนะครับเรือเอาของ เรือเอากลับไปจาก หา ผักหาของทะเล หาหอยหาปูหาปลา เจอแล้ว มาจากตกเบ็ดนะครับ โอ้ว่ายน้ำนะครับปูปูปูเลย อืม นะครับ มาไว้ลงมาว่ายน้ำล้างตัวก่อนนะครับ อ่า ครับนี่นะครับ นั่นนะ นี่เรือนะครับเรือ เรือก็กลับมาจากตกตกเบ็ดนะครับอ่าตอนนี้ก็กำลังจะเข้า อ่าคลองปากคลอง ครับ ภารกิจวันนี้ของ ผมกับลูกศิษย์ครับ คงจะสำเร็จนะครับก็ได้ปู ได้ปูมานะครับ จอดรถ จอดรถว่ายน้ำ ล้างตัวสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็มาหาของหาของกินกันนะครับ คนเยอะนะครับคนเยอะ นะครับ ได้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ หาของกิน โอ้สันอยู่นะครับ วันนี้วันแรกแล้วครับที่มาล้วงล้วงล้วงรูปู ไม่เคยล้วงนะครับไม่เคยล้วงแต่วันภารกิจวันแรกก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับเอาไปแกงกะทิ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าแกงกะทิ หลวงปู ไม่รู้ไม่แกงนี่ เกี่ยวทำไรล่ะ โอเค เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับว่า แกงกะทิจะอร่อยขนาดไหนแกงปูดำ แกงกะทิปูดำครับปู ครับแต่ปลาปีปีแถวนี้ครับ แต่ช่วงนั้นอายุเออน้ำประมาณสัก น้ำเออเดือนสี่ปลาค่ำ
อ๋อ
ครับ
ไอ้ตัวเรา
โอ้นี่นี่ครับลองดูรถโอ้เยอะมากก็มาหาอ้อยกันก็มาตักปูปลาอ้อยกันครับนี่ครับ รถเยอะมากๆโอ้โหมาของทะเลครับ
ไม่ทำอะไร
ครับเขาก็วันวันนี้ฝนตกด้วยครับฝนตกยางก็ไม่ได้ตัดเขาก็มา หาหอยหาปูกัน อ่าภารกิจวันนี้ก็ เราสองคนก็
ได้อ่ะ
สำเร็จ สำเร็จเอาไปแกงกะทิครับ
ดูกัน
เดี๋ยวมาติดตามกันดูว่าแกงกะทิจะอร่อยไม่อร่อย ครับ กลับละกันละครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไม่ต้องเร่งเลยน้อง ไม่ต้องเร่งเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ครับ นี่เป็น หมู่เก้า บ้านปากคลองนะครับ อ่าทะเลออกทะเลกันหมดนะครับเรือมีประมาณร้อยร้อยลำ ครับ อันนี้เป็นมัสยิด มัสยิดปากคลอง ผ่านมา ห่างจาก บ้านผมประมาณสัก สองกิโล เพราะว่าขับเร็วมากนะครับร้อยยี่ได้นะครับ